สวัสดีครับ Gomms นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง fight Dvalin กัน ซึ่ง Dvalin เป็นบอสตัวสุดท้ายของ act แรก ซึ่งเราสามารถฆ่ามันได้แค่สัปดาห์ละครั้งเท่านั้น เพราะเป็นบอส weekly บอสอันนี้เราจะไม่สามารถทำ damage มันตรงๆได้ เราต้องตีมือมันก่อน แล้วหลอดเลือดที่เป็นสีขาวของมันจะลดลง พอหมดแล้วเนี่ย มันถึงจะล้มลงมาให้เราตีคอมัน ท่าแรกที่มันจะใช้คือข่วนลงมา วิธีหลบก็คือยืนอยู่ตรงกลางนั่นแหละ ง่ายสุด ถ้าเรา dash ซ้ายกับ dash ขวาบางทีเราจะโดนมันข่วน เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าน่าจะ dash ไม่พ้นก็อย่า dash ถ้าอยากเสี่ยง dash ก็ dash ไปข้างหน้าก็ได้ ท่าที่สองก็คือเอาหน้าไถลงมาข้างหนึ่งแล้ว แล้วเราจะสามารถตีมืออีกข้างของมันได้ คือหน้ามันจะปิดมือข้างที่มันไถอยู่ ท่าต่อมาก็คือท่าตะกี้ที่มันใช้ ก็คือก้มลงมาแล้วก็พ่นลมไปทางหนึ่ง ซึ่งเราจะสามารถบอกได้ง่ายมากเลยว่ามันจะพ่นไปทางไหนดูจากคอมัน พอมันพ่นเนี่ย มันจะค่อยๆขยับมาหามืออีกข้าง ซึ่งมันจะไม่ขยับมาจนถึงมืออีกข้างงั้นจุด safe และจุดที่เราทำ damage มาได้คือมือข้างที่มันไม่ได้พ่น พอมันล้มแล้วเราก็จะตีคอมันได้ เวลาตีคอมันต้องระวังอยู่อย่างหนึ่งคือ ถ้าเรากดเปลี่ยนตัวหลายๆรอบบนคอมันเนี่ย บางทีเราจะตกลงมาจากคอมันได้ แล้วก็เวลาที่มันล้มลงมาเนี่ย บางทีคอมันจะทับเรา แล้วเราจะเข้าไปติดอยู่ในคอมันได้แล้ว เราจะต้องขยับเยอะอยู่กว่าที่จะออกจากคอมันมาได้งั้นต้องระวังสองจุดนี้จนกว่าเขาจะแก้ ท่าต่อมาที่มันจะใช้คือเผาพื้น เผาพื้นเนี่ย ผมเข้าใจว่า trigger ตามเวลาไม่ได้ trigger ตามเลือด ก็คือเวลาผ่านไปสักพักมันก็จะเผาพื้น มันจะเผาทีละสามพื้น แล้วมีทั้งหมดแปดพื้นให้เรายืน ถ้ามันเผาครบแล้ว ก็คือไม่มีพื้นไหนปลอดภัย พื้นที่มันเผาก็จะทำ damage เราเรื่อยๆเวลาเราไปยืนบนมัน ซึ่งถ้ามันเผาครบแล้วเนี่ย มีทางที่เราจะรอดคือเราต้องไต่พายุ คือพื้นไหนที่โดนเผาเนี่ย มันจะทำให้ตรงขอบพื้นเนี่ยมันมีพายุเป่าขึ้นไป ถ้าเราลอยตัวอยู่กับพายุนั้นเราก็จะไม่โดน damage จากพื้น แล้วพอบอสมันลงมาให้เราตีเราค่อยลงไปตี แต่เราก็จะโดนพื้นเผาเลยนะ แต่คือเราก็คงต้องแบบกินอาหารอะไร แล้วก็พยายามตีแลกบอสไประหว่างว่าเราจะฆ่าบอสได้วันที่เราจะโดนพื้นเผาตาย อย่างที่ต้องระวังก็คือ เวลาเราตีขามันไอตอนที่มันใช้พายุเนี่ยถ้าเรากดเปลี่ยนตัว บางครั้งตัวเราจะวาร์ปไปอยู่ตรงกลางทำให้เราโดนพายุ เพราะว่าเล่นจาก บ้านเรามันปิงเยอะผมเข้าใจว่ามันเป็นที่ปิงคือถ้าเราปิงไม่เยอะเราจะไม่เป็น แต่ประเทศไทยน่าจะปิงร้อย เพราะเซิร์ฟมันอยู่ไกลอยู่ ผมรู้พูดถึงท่าลูกบอลนี่เลยนี่นะท่าลูกบอลนี่ก็ไม่มีอะไรมันก็ เล็งเราแล้วก็ยิงลูกบอลใส่เราสองทีแค่นั้นเราก็ยืน นิ่งๆให้มันเล็งก่อนพอมันเล็งปุ๊บเราก็ dash ไปอีกข้างนึง แล้วมันก็จะเล็งอีกทีเลยแล้วก็ dash ไปอีกข้างนึง เนี่ยพื้นที่โดนเผาจะมีพายุให้เราขึ้นแบบนี้ อันนี้ผมก็โดนเผาไปหกแล้วเหลือแค่สองพื้นที่ยืนได้ ผมว่าท่าที่หลบยากที่สุดคือท่าที่มันเอาหน้าไถลงมาเนี่ยแหละเพราะมันบอกยากว่ามันจะไถทางไหน ไอ้ท่าพายุนี่มันจะง่ายเพราะมันจะ หันหน้าชัดเจน ถ้าเราอยากกระโดดไปแพลตฟอร์มข้างๆโดยที่แพลตฟอร์มนี้ยังไม่โดนเผาเนี่ย เราสามารถใช้ ท่าพายุ ท่าธาตุลมอะไรก็ได้ใส่ fairy ที่อยู่ตรงขอบของ แพลตฟอร์มได้แต่ว่า เราไม่อยากเอาตัวธาตุลมเข้ามาเล่น ใน fight นี้เพราะ มันทำ damage ไปได้ มันเลย เหมือนไม่ช่วยการที่มี fairy อยู่ตรงขอบเนี่ย เนี่ย อันนี้ผมโดน warp กลับมาตรงกลางเพราะ bug แต่ยังดีที่เซียงหลิงที่เป็นตัว damage ผมไม่ตาย ก็ไม่ยากสำหรับบอสตัวนี้ ผมว่ายากถ้าเราไม่รู้ว่ามันมีท่าอะไรบ้าง ก็คือตอนที่เราลงครั้งแรกๆ หรือไม่ก็ตอนที่เรายังไม่ค่อยมีตัว damage ดีๆ เพราะว่าบอสส่วนมากเราหลบไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆฆ่ามันได้ แต่บอสตัวนี้เราทำไม่ได้ ไม่งั้นเราต้องมีตัว damage ก่อนถึงจะมาจัดการมันได้ drop ก็โอเคอยู่ drop ของห้าดาวเกือบตลอด ก็มีแค่นี้สำหรับ Dvalin ถ้ามันแก้ bug แล้ว ผมคิดว่าจะเป็นบอสที่ดูเจ๋งอยู่ตัวหนึ่ง น่าเสียดายที่มันไม่ยาก หวังว่ามันจะมีแบบเวอร์ชั่นยากกว่านี้มาให้ตี ที่มันมีท่าเยอะกว่านี้เพราะท่ามัน ตบง่ายกับทุกท่าแล้วก็ ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ติดตามชมในวันนี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ